เฮ็ดคอนเทนต์มาหากบหาเขียดมึงเบิ่ง
ไปนา
กระแจรถยังอยู่ หักบ่ อ่ะ กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮามาอยู่ที่เมืองเพ็ง แขวงสาละวัน เฮาสิมาเฮ็ดคอนเทนต์หากบหาเขียดคือเก่า แล้วกะอยู่นี่กะท่งไฮ่ท่งนา เฮากะย่างมาจากเฮือนเฮากะไกลเติบอยู่ ประมาณหลักหนึ่ง กะเฮาสิพากันมาหาอยู่นาแถวนี้ก่อน แล้วกะเฮากะสิย่างเลาะๆไปเลาะมากะเบิ่ง รถคันนี้กะเพิ่นกะมีกระแจนะ โอเค เฮากะสิพากันไป อุปกรณ์เฮากะมีเสียม มีข้อง แล้วกะมีมือกล้อง ปะ ไปหา ผู้ถ่าย มา ยิงย่างมา มันสกเสร็จ ใหญ่ๆ อ่ะ กะปูยัง ได้แล้ว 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 นี่ไง
มันหนีบมือบ่ มันหนีบมือบ่
กะปูหนีบมือ เออ คิดได้ปะนี่ ขี้กะปู
ขี้กะปู ขี้กะปู ขี้กะปู
ขี้กะปู มึง กะปูหนีบมือ อุ้ย บ่ได้ออก จักหมกไข่มดแดง
มีจักหมก
มาพี้ มานี่ เออ มึงมาเบิ่งกูก่อน มึงสิไปไส นี่มึงยับมาใกล้ๆก่อน มันยังบ่ออกอ่ะ ฉีดแล้ว อี เออ อู้ เจ็บ
หมกเท่าใด
หมกเท่าใด เออ ถามแล้วบ่ ไปเบิดมื้อเลย เออ ขึ้นไปหา เอา ถือของ ถือของ มีลูกค้าบ่ บ่มี เออ เฮาอยู่นำกันนี่ก่อน เออ หงแล้วเหรอว่าตากเครื่อง นี่ ถือของ
แก้วตาใหญ่แล้วยังใส่เกิบบ่ถืก
ใส่ได้เนาะ ใส่เกิบบ่ถืก
ก็แบบนิ้วเลย
นี่นะ เหมือนคันคอ
เพิ่นเอาข้างก้อนนี่แหละ เขียดปบเลย
เพื่อจะบ่อยากงูอีก
มันมีงูบ่
ต้องเรียกคำนี้
มันเรือกับมีได้
จะอยากงู
ย่าน
แต่ห้องคือว่าจะจับปั๊บ
นี่ไงได้ละตัวที่สอง
หาหมานแต่กระปูนี่แหละ
เข้าไปหาคู่เขียดใหญ่ๆกันเถอะ ใช่หรือไม่ ไป จังหวะกัน เขาหมูยังไม่เขาไปอยู่ในเสื้ออันนี้ที่ยัง จิโร่บ่บะ
ไม่แม่น
ยังจะอยู่
ใช่ มีแล้วไหลควายกระปู
ได้ควายเขียดหลายตัว มายิง
ไหลนี่งูไหม
ใช่
นี่ แม่นบ่หลังหู
ก็แม่นเลย กบมันขังน้องเนาะมันก็มีน้ำเลย
ขนาดมันบ่ห่างน้องมันยังไม่มา ได้เลย มากินกันตอนที่นี้นะ
ได้กบค่ะบ่ะ โอ้เจ๋ง
กบมันสิอยู่นี่สิ
อยู่หรอวะ บางเทีมันก็อยู่บางเทีก็บ่อยู่ บางเทีก็กระปู เขาเคยได้แล้ว
นี่ไง
ตัวอะไร
กระปู
ใส่ว่ากบ
ตัวเอื้อย
มันมาแล้ว
ตัวเอื้อยบ่
เฮ้ย เอ็นดูบ่ล่ะ เฮ้ย ตัวแม่ เอาอัดอัด
บ่เอาน้ำแน่
ไป พี่ได้ไงเขาเขียดนะ
เขียดดัง
ได้จริงๆ
เขียดเถอะ มันออกเลย
เขา ถ้ามองมันมอง มันมอง มองไปเปียก
สรุปไม่หมองเปียกไม่หมองมอง
ยัง มันดี
ไปยังต่อไปทุกคน ถ้ามันไม่เขียน ตอนมาถึงหมองเลย ถ้าบักอายว่าไม่ขาเขียวขายาง
งัวว่าไม่กินกล้วย
เขากำลังสิขึ้นโนน ไปบ่คะมือกล้องค่ะ แนมไปสองกล่องได้ยิน กล่องนี้จักแนมนะ อย่างก็เสียที่สองเอาอันนี้ตัวนี้ก่อน
เอ๊ะผายางเห็นบ่น่ะ ซุ่มผายางน่ะ
อันนี้ก็คือผายของเราเอง แต่ว่าตอนมีน้ำกับเป็นดอกบัวเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นถึงยามแล้งก็เลยว่ามันบ่มีบัว แต่ว่าก็มีกบมีเขียดอยู่ แต่ก็ไปหา
ลองหาเบิ่ง
มาทุกคน หาน้องตัวเองสิมานบ่มานเนาะ ฉันพ่อเขียดด้วยล่ะเธอ
ฮะ
นี่ไง
โอ้
ขาขาด
เขาเสียบค่ะ แค่อีแตง
เอาเขา ไว้เลย เออ โอ้โห เธอไม่เขียดแล้ว แต่ว่า มีจักโต นิ้ว
มันตะเขียดก็มีหัวบัวนำได้นะ
แมน ตอนนี้เป็นน้องบัว แต่ทีนี้หัวบัวนะ อะไรโดดเลย
อะไรอะ อะไรเธอ
นี่ ไปอ่ะ ไปอ่ะ นี่ ไปแล้วไปใส่อ่ะ เขามันเข้าเสื้อกู เดี๋ยว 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 โอ้โห แต่แดน
ข้อยก็เคยได้คือกันเขียดอันนี้
อ๋อ
ตัวใหญ่แล้วข้อย
อุ้ยมีหอยนำ ไหน นี่ไง อันนี้เขาว่าหอยเขาเหลือบบ่
อืม
ได้หอยนำทุกคน
หอยเข่าเหลือแล้วจ้ะ
มีปลาแล้วนะ
มีปลาด้วย
เอาไปหากัน ไม่กลัวปลา
ปลาสบปลาซิว เป็นอะไร เป็นผู้ประสบภัย
งง
ตัวเองผัดบ่ย่างซื่อ
เพื่อนแล้ว
ไปไล่เปื้อนกะซัก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหยัง
ปลานี้
ปลาหยัง
ปลา
ฮะ ปลาหยัง
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อยบ่
ได้
ใส่ปลาค่อน้อยจ้ะนะ โอ้ นี่น้อยนี่หากินเก่งเลย
นี่เอ้ย
ใส่ให้เอื้อเบิ่งแหน่
ปลาค่อน้อย โอ้ ปลาค่อน้องเฮาตั้งหลายเนาะ เอาบ่นี่
ปล่อยซะตัวเดียวหนึ่ง กินบ่อิ่มแล้ว
ปล่อยซะตัวเดียวนี่
ปล่อยเนาะ
ไปปล่อยใส่น้ำเด้อ ตัวเดียวนั่น เห็นมันใหญ่ ปีหน้าก็ได้กินมันอีก รองเท้าไม่โอเคเลยครับ ขามันใหญ่ เอ้า อีหญิง
Three, two, one, jump!
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
แกตามาเอากบแล้ว แกตา
ดึงขาออก
ตั้งโน
โอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย โดดให้ เห็นเขาขายอย่าต่อราคา
เขาขายเท่าใดก็ซื้อไปโลด คันอยากนะ หายากกะโด
โอ้โห
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้
ได้แล้ว ได้อีกแล้ว
ไม่ดู
นี่ไง
อัดติดเลย
มาหักขาไปเลยเด้ บ่เห็น ฮะ โดย
ปิ้งบ่นะ ตัวนี้ดิ นี่ดิ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ตัวหยัง
คนปิง นี่ไง
ปิง
นี่
เอ้ยชิว
เอ้ยเอาของกับใส่กับของเอื้อย นี่ไงก็ไว้นี่แล้วมาถิ่มยังลงเกิบฉันน่ะ กุ้งเอากุ้งก่อนเลยกุ้งนะ เอากุ้งอะไรปลาคออยู่นี่เอาไหม นะ
เอาจ้าโอ้ย โอ้ย ได้แล้วจ้า
ใส่ใส่ใส่ ใส่ให้เอื้อยเบิ่งแหน่
สองตัวเลยจ้า
ใส่ โอ้ จะแม่นเก่งเบิดห่ะ เอ้ยเบิ่งใกล้ๆเอ้ยเบิ่งใกล้ๆโอ้ปลา ปลาโอ้
แม่ได้ไป
ใส่โอ้เกี่ยวเจ้าคือหมานแท้
เธอนั่งถ่ายไว้เด้อเอ็น
อะฮะ
โฮมมันกันเลย บ่
ปลานั่นไม่สิเขามา นี่ไง ไหน
ใช่
ได้แล้ว ได้อยู่
ค่ะ
ได้ปลา ปลากระเดิด นี่
อุ้ยยังเลยนะ อุ้ยปักเดิด
นี่ก็ปลากระเดิดนี่
โอ้
อุ้ยได้ตลอดเลย คือมันคือสิ
ที่เจ้าของ
เด้จะใส่เกลือเลยมา
ไป
หาชิไปเอาเกิดเรื่องจัง
เรื่องมันขึ้นมาใหม่ดิ
ที่เชื่อหมัดแม่เมื่อน โอ้ยไม่ใช่แม่มันดอก
<laughs> บ่ใส่เมียมันดอก
นี่
นั่งอยู่เถียงกันก็ได้ นั่งอยู่เถียงน้องแก้วตาน่ะ ไปเบิ่งปลากันว่าได้หลายบ่ ว้าว
ทุกคน ทุกคน เฮาสิพามาຫຼິ້นถຽງแก้วตา อันนี้คือถຽງเพิ่น นาเพิ่นก็อยู่นี่ เพิ่นก็เลี้ยงทั้งไก่ทั้งหยัง แต่มีหมาบ่? บ่มี มีแต่ไก่เนาะ ไปพาย่าง โอ้ จะมีรถถีบนะบ่ อ๋อ แก้วตาขี่รถถีบให้เบิ่งแหน่ เอามาแหละ
หือ
ยัง ล้างมือ น้ำต้องใส่แบบประหยัดนะ
ฮะ?
น้ำเราต้องใส่แบบประหยัดนะ เพราะเราไปหาบเอามา เราต้องล้างมือแล้วเราก็มาล้างปลาต่อ ได้หลายเติบเนาะ
ได้หลายเติบอยู่ ล้างตีนเด้อ บางเทื่อปิงจับตีน <laughs> ใส่ นี่เด้ ได้หลายอยู่เด้อทุกคน สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
อันนี้เนาะ ถຽงเฮือนของแก้วตา
เอ๊ะ แก้วตาสิเฮ็ดอัน
เฮ็ดเฮือนใหม่
เฮ็ดเถียงใหม่ แก้วตาหั้นยังบ่ทันได้เข้าโฮงเฮียน แต่ว่าปีหน้าเข้าแม่นบ่แก้วตา? บ้านเฮาส่วนหลายก็สิเข้าแบบอายุใหญ่เนาะ อายุ 6-7 ปีเข้าห้อง ป.1 จะบ่มีแบบ ป.เกียมก็มีอยู่ แต่บางคนเขาบ่สะดวกเลี้ยงลูก เขาก็เอาไปให้นายครู
ป.1 เลย
แต่ส่วนหลายบ้านเฮาก็สิเป็น ป.1 เลย ต้องเปลี่ยนโส่งแล้วบ่นี่นะ
เอาเสื้อแก้วตาให้แล้ว
เอาให้แล้ว เดี๋ยวเอื้อยขึ้นเมือก่อนเด้อแก้วตา โอเค โอเคทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็หมด จบเพียงเท่านี้ กะ EP หน้าบ่ฮู้ว่าสิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังไปไส เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งหยัง ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อ บ๊ายบาย ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ๊ะ เกิบนะ
แก้วตาพาไปงมปลา
ว้าย ได้หลายเด้อ เนาะ ก็ได้
เอ้
เอื้อยก็สิเมื่อปะบัดนี้อื้อ
เอ้
สิได้ให้หากันละบัดนี้ จะเอาเบิดบ่เจ้าของ อัน15ทงไปเพื่อเอาหา
ไปแย่เขาใส่หอด
อ๋อ
แม่จะเอาสองแม่ใหญ่เอาสาม
เป็น สาม
แล้วให้เงินจุดเลย
ให้แล้ว
เออโดย
ไปแย่เขาใส่
เมื่อบ้านผัว
ป้า
เจ้า
15 ทงก็ได้ 150,000ผู้หาเงินมื้อหนึงได้แสนปลายผู้
มันหลายเป็นหนันคุณบอก
ออกน้ำมันใส่กันคนละ10,000
ฮะเด้
นี่
เออ
เจ้าให้ได้15ทงบ่อาสุกได้15 บ่รวมกัน
บ่ขอยได้เจ็ดประชุกได้แปด
เออเอาพรเด้
ร่วมกันอภรบ่ได้ไปเราบ่มีรถ
อ๋อ
อยากน้ำรถ
ฮะเด้ได้เงิน7-80,000
ไปเมื่อโชคดี
โดย
พามือเพื่อนเลย เออ
แก้วตาเป็นคนดุเลยทุกคนเป็นเด็กน้อยที่น่าฮักแล้วก็ดุ แต่ว่ายังบ่ทันเข้าโรงเรียน
ถ้าพี่หนาเขาโรงเรียนไปซื้อของโรงเรียนให้เด้อ
แล้ว
คือแล้วบอ
นั่งแต่กระเป๋ากับซอกับ
อ๋อยังแต่กระเป๋าแกตาขาดกระเป๋า
ค่ะกระเป๋ากับซอกับบิ๊กกับปื้มอีก
กระเป๋มซอสสีพร้อม เขาโรงเรียนปีหน้าก็ซื้อให้ มาย้อนแสงใช่ปะ
ย้อน
ยอด ไปเพื่อน บ๊ายบาย